เตรียมตัว มาค่ะ แก้วแรกจะเป็นของใครเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ฮึบโอ้โหเสียวเสียวเสียวโอเคอู้ยพร้อมกันเลยนะคะ1แก้วนะคะไม่มีใครยอมใครจริงๆเรามาลุ้นแก้วที่2กันเลยนะคะ โอ้โห ฮึบ โอ้โหพี่เพชรนำไปแล้วแก้วที่2แม่แปรตามให้ทันนะคะอุ้ยแม่แปรทำเสียวใจเย็นๆค่ะ สมาธิสมาธิ อุ้ยเสียวอีกแล้วค่ะแม่แปร
ทำเสียวกับทำสาวนี่ใกล้กันบ่
ศึกระหว่างเมียพ่อกับลูกผัวใครจะชนะเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคอุ้ยออกมาเสยใจเย็นค่ะใจเย็นเอาใหม่ค่ะแม่แปร ฮึบอุ้ย <laughs> ไปเขาอย่างทางนั้นเขาเอกเขาอันไหม ใจเย็นๆแม่แปรตามพี่เพชรให้ทันนะคะ โอ้โหงานนี้แม่แปรจะเสียเปรียบพี่เพชรนะคะเพราะว่าพี่เพชรแกซ้อมมือบ่อยนะคะ <laughs> มือแกสิดีดปั๊บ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 ดีดแก้วนะ
เราจะยังเราดีกีตาร์ติ
ดีดแก้วดีดแก้ว โอ้โหแม่แปรก็ไม่ยอมโอเคพี่เพชรนำไป3กรรมการบอกแล้วว่าพี่เพชร ซ้ายมือเป็นประจำในการดีดก้นแก้วเพิ่นซ้อมมาแล้วเพิ่นรู้จักว่าสิได้เล่นโอ้โห4แก้วแล้วแม่แปรเพิ่งไป2แม่แปร3ปาดบัดสิง่ายเจ้าก็ง่ายเนาะยายแม่แปรเก่งจริงๆแม่แปรเก่งจริงๆ
เรื่องใส่มือแม่มันก็ใส่คือกัน
ประสบการณ์มันต่างกันลูกเอ๋ยแต่ว่าตอนนี้แม่ต้องตามลูกให้ทันนะจ๊ะอย่าเพิ่งโม้นะจ๊ะแม่จ๋า เพราะว่าลูกนำไปอยู่นะจ๊ะแม่ โอเคแม่ต้องตีเสมอลูกให้ได้ก่อนค่อยโม้นะจ๊ะโอเคอุ้ยออกมาเสยคือบ่เห็นมันเข้าไป ใจเย็นๆโอเคพี่เพชรนำไปอีก1ดอกแม่แปรจะตามทันหรือเปล่าแม่แปรเหลือ4พี่เพชรเหลือ2โอ้ทำไมดีดแรงจังเลยดีดค่อยๆนะคะให้มันงุมนะมันงุมมันแปลว่างุมนั่นแหละโอเค แม่แปร4แล้ว
ว้าว
พี่เพชร5ดอกสุดท้ายอุ้ยดอกนี้ของแม่แปรน่าเสียดายจริงๆพี่เพชรเหลือ1ดอกแม่แปรอึ๊บใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคแม่แปรเหลือ2ตอนนี้คนที่กดดันน่าจะเป็นพี่เพชรมากกว่าเพราะว่าแม่แปรนิ่งมากแม่แปรใช้ความนิ่งสยบความ ชนะ ได้บ่ได้บ่ข่อยเสียวข่อยเสียวอุ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้แม่แปรโอเคดอกสุดท้ายเอาวะนี่สู้ว่าเจ้าสูตีสูตีเพชรสลัด เอาแม่ใครทำดอกนี้ได้รับไปเลยจะ500ไม่ต้องหมุนรางวัลไม่ต้องจับสลาก ผู้ใดสิชนะ โอเค โอเค โอ้โห แม่แปรชนะไปแล้วจ้า
บ่เป็นหยังเข้าไปแบ่งกันคือเก่าแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งแม่แปะแบ่งครึ่งค่ะแม่ไงแปะบ่แบ่งก็สิบอกพ่อคอย
บ่แบ่ง